สวัสดีครับผมมาอยู่ผม Crypto Really นะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กราฟเจ้า Baby doge กันหน่อยนะครับแต่ก็ต้องขออภัยทุกคนนะครับที่ผมเนี่ยนะครับไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะครับช่วงนี้อาจจะติดธุระนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกราฟกันก่อนนะครับคือในตอนนี้เนี่ยกราฟนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับสำหรับเจ้า Baby doge นะครับลบอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนยังไม่ต้องตกใจไปนะครับใครที่ยังพอมีนะครับผมทุนเหลือเนี่ยเป็นผมเนี่ยผมจะช้อนเพิ่มนะครับอ่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นผมจะช้อนเพิ่ม บางคนเห็นอุ้ยเนี่ยโอ้ราคาลงมาขนาดนี้มันจะไปต่อได้อย่างงู้นอย่างนี้ครับผมแนะนำทุกคนนะครับว่าดู time frame อ่ะให้ดู time frame กว้างๆนะครับถ้าดู time frame พวกยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือพวก time frame แบบสิบห้านาทีเนี่ยโอ้โหทุกคนเป็นใครก็ใจแป้วครับเห็นลงปืดลงปืดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเรานะครับ มาดู time frame นะครับอ่ะดูอย่างเช่นหนึ่ง year หรือว่าหนึ่งปี time frame ที่หนึ่งปีทุกคนดูครับ ราคาเนี่ยมันก็มาเล่นอยู่บนจุดที่สูงกว่า all time high แรกใช่ไหมเออไม่ไม่นี่เออก็ประมาณเนี่ยมาเล่นอยู่จุดสูงสูงของ all time high แรกก็ราคาช่วงนี้นะครับอ่ะคือมาเล่นอยู่ราคาช่วงนี้ ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมอ่าบางคนเนี่ยอาจจะอาจจะเกิดอาการแบบ panic นะครับผมนิดนึงนะครับผมในการที่มันลงมานะครับอย่างนี้นะครับเออก็ใจเย็นๆนะครับทุกคนกราฟเนี่ยก็ อาจจะทำให้ดูน่าตกใจนิดนึงนะสำหรับ time frame ของยี่สิบสี่ชั่วโมงผมเห็นก็ตกใจเหมือนกันแต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่า ถ้าเราเนี่ยมาดูแบบว่า max หรือว่าหนึ่ง year เนี่ยเขาก็ยังมาเล่นในอยู่จุดที่ยังสูงนะสูงกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ ไอตอนที่เนี่ยทุกคนช่วงนี่ครับก็ถือว่ามาเล่นสูงนะทุกคนไม่ต้องกลัวครับผมผมว่ารอบนั้นเนี่ยน่ากลัวกว่าอีกนะครับช่วงนั้น เออเป็น time frame ที่น่ากลัวกว่านะครับแล้วก็ช่วงนั้นอ่านี่ October November นะครับผมแล้วก็ December นะครับใช้เวลาสามเดือนกว่าจะดีกลับมาทำ all time high ใหม่นะครับก็ผมแนะนำนะครับใครที่เล่นเก็งกำไรเนี่ยกราฟช่วงนี้ก็ผมเป็นผมนะผมก็จะช้อนไว้นะขึ้นไปสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยผมก็เทขายนะครับสำหรับคนที่ทุนหนานะครับแต่คนที่ถือยาวเนี่ยไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ถือไปเลยนะครับผมเอาเอาเงินที่ทุกคนคิดว่ากล้าได้กล้าเสียนะครับคือแบบว่าซื้อไปแล้วเราได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เสียดายเงินตรงนั้นนะครับแนะนำให้เอาเงินจำนวนตรงนั้นเนี่ยนะครับผมมาเล่นนะครับถ้าเราแบบซื้อ all in นะครับผม all in เข้าไปเนี่ยนะครับเห็นกราฟตกนิดนึงโอ้โหเปิดดูทุกวันล่วงปุ๊บล่วงปุ๊บ นะครับผมใจได้สลายนะครับอย่าเลยดีกว่านะครับทุกคนอย่างนั้นมัน ปวดปวดสมองครับเป็นผมก็ปวดสมองนะครับผมโอเคก็อันนี้สำหรับทางด้านกราฟเดี๋ยวเรามาดูข่าวแจ้งสำหรับ Baby doge ใน Twitter ดีกว่านะครับใน Twitter นะครับก็เรามาเริ่มวันที่ยี่สิบเก้านะครับอ่าก็ตอนนี้นะครับผมมี holder ถือนะครับผมอยู่ หนึ่งจุดสาม ล้าน นะครับผมอ่าก็ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น คนนะครับแล้วก็คน follow Twitter นะครับอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน คนอ่าที่เขาแจ้งวันที่ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็อันนี้นะครับผม อ่า อันนี้เขาเข้ากระดานใหม่แล้วเนี่ยนะครับ ใช่ไหมหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตแปลสักครู่ครับผม นี่ขอบคุณสำหรับการบูรณาการผู้ใช้ Baby doge สามารถซื้อ Baby doge ได้โดยบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเข้ากระดานใหม่หรือเปล่านะครับ แต่เห็นขึ้นมา Baby doge นะครับนันนี้แล้วก็ Gate ไอ โอ อันนี้อ่านว่าอะไรอะ Zipprek อ่านผิดขออภัยนะ ผมยิ่งไม่เก่งอังกฤษ <laughs> โอเคครับ เราก็เลื่อนขึ้นมานะครับ แล้วก็ สิบแปด ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ในกระดานนี้นะครับ ก็คือกระดานที่เราเนี่ยนะครับ ดูอยู่เลยนะครับ ผม rank เนี่ยนะครับ ก็ได้มาอยู่นะครับ อันดับ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ แต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันมาเป็น หนึ่งร้อยสิบหก แล้วนะครับ ก็นะ อ่า โอเค ก็ข่าวแจ้งนะครับ อันนี้อะไร อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็อันนี้นะครับ อืม อันนี้ตั้งแต่ สี่ธันวาคม ยี่สิบเอ็ด แล้วไม่มีอะไรนะครับ ข่าวในทวิตก็ใครที่อยากจะติดตามเนี่ยนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ของทวิต Baby doge เลยนะครับ แล้วก็กราฟนะทุกคนอย่างที่ผมบอกนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับสำหรับคนที่ถือยาวแบบผมนะครับ เออ ถ้าเล่นเก็งกำไรนี่ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าได้นะครับผม ไม่ได้เป็นจุดที่สูงเกินไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเรื่องการ burn เหรียญอะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกกันอีกทีนะครับ โอเค อันนี้อาจจะเป็นแบบรูปสามเหลี่ยมไงฟึบสามเหลี่ยมเข้าปุ๊บปุ๊บแล้วก็ปุ๊บขึ้นไปนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกัน โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ